พบกับสินค้าใหม่ของเรา นี่เลยบล็อกแบตไร้สาย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า โวลต์ ONSEN เทคโนโลยี brushless ไร้แปรงถ่าน ที่ทำให้แรงบิดถึง ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ความเร็วรอบ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที ตัวรุ่นใหม่สามารถใส่ดอกไขควงไม่ต้องแปลงใดๆทั้งสิ้น ส่วนหัวเป็นแบบ multi-tool เป็นได้ทั้งบล็อก เป็นได้ทั้งหัวสว่าน และไขควงในเวลาเดียวกัน รุ่นนี้ปรับความแรงได้ถึง สาม ระดับ อีกทั้งยังพ่วงระบบ auto stop ยิงแล้วหยุดเพื่อเพิ่มแรงบิดอย่างมหาศาล พร้อมตัวไฟ auto แอล อี ดี ตัวไฟจะหยุดทำงานหลัง สิบ วินาทีเพื่อประหยัดพลังงาน แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า โวลต์ ความจุ สี่หมื่น มิลลิแอมป์ได้ไปเลยถึง สอง ก้อน ของแถมที่ได้มีดังนี้ บอดี้เครื่อง แบตเตอรี่ สอง ก้อน ที่ชาร์จแบตเตอรี่แบบ fast charge แถมชาร์จเร็วกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สายสะพาย หัวสว่าน หัวบล็อกเบอร์ ยี่สิบสอง มิลลิเมตร ดอกปลอกไขควงปลายแม่เหล็ก ห้า ดอก กระเป๋าพกพาอย่างดี คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม ใครจะกล้าแถมแบบนี้อีก สนใจ inbox